สวัสดีครับกับล้างท่อร่วมไอดีอุด EGR ซ่อมรถยนต์นะครับวันนี้กับ Isuzu All New D-Max นะครับปี 2013 นะครับ ก็ตัวนี้ที่ระยะนะครับ 86,146 กิโลเมตรนะครับ สภาพของช่อง port ทางเข้าไอดีนะครับก่อนทำการล้างนะครับ ในแต่ละช่อง port นะครับตัวนี้ หมอกที่จับตามช่องต่างๆนะครับ สภาพนะครับ ช่อง EGR นะครับ คือเขม่าไอเสียนะครับที่เข้ามาความใหม่นะครับ ช่องจะเหลือเล็กลงเลยนะครับ ตัวนี้ก่อนทำการล้างนะครับตัวนี้ สภาพด้านในช่อง ของท่อร่วมไอดีนะครับ จะมีเขม่าจับตามผนังโดยทั่วไปนะครับ นี่นะครับก่อนทำการล้างนะครับ สภาพของเรือนลิ้นเล่นะครับก่อนทำการล้างเขม่าได้จับตาม ชุดแผ่นของเรือนลิ้นเล่นครับตัวนี้ แผ่นเปิดปิดอากาศนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาทำการล้างนะครับแล้วก็ ภายในของ วาล์ว EGR ตัวนี้ก็ทำการล้างนะครับ เดี๋ยวเรากลับมารับชมกันนะครับล้างท่อร่วมของ D-Max นะครับ 2013 นะครับ สภาพของ ช่องอากาศที่มาจาก EGR นะครับที่แรกตรงนี้เราจะไม่เห็นช่องด้านข้างตัวนี้เลยนะครับ นี่หลังจากทำการล้างแล้วนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับที่เราจะซูมเข้าไปให้ดูนะครับตัวนี้ ส่วนในแต่ละช่องนะครับ เดี๋ยวผมปรับแสงให้นิดนึงนะครับให้เห็นชัดๆกัน นี่นะครับแต่ละช่อง นี่นะครับเนื้ออลูมิเนียมเห็นกันชัดๆเลย สภาพนี่เลยนะครับ แล้วก็ตัว วาล์ว EGR ก็ทำการล้างนะครับ ตัวนี้ ถอดล้างทั้งชุดนะครับ ถอดตัว ประกับเปลือกไม้นี่ออกก็สปริงออกนะครับแล้วก็ล้างใหม่ ในช่องนะครับ แล้วก็ทำการหล่อลื่น แล้วก็ตัวเรือนเร่งนะครับ ตัวนี้ก็ใช้สเปรย์ล้างนะครับ แล้วก็ท่อต่างๆพวกนี้ก็ล้างให้นะครับ เดี๋ยวไปชมที่ข้างฝาสูบข้างฝาสูบนะครับ
ดีกันนะครับ
ตอนนี้เราทำการล้างแล้วนะครับ สภาพที่ท่านเห็นก็อันนี้คือล้างแล้วนะครับ เราทำการประกอบ ท่านที่สนใจนะครับ ติดต่อ 0803379950 นะครับ 0803379950 นะครับพิกัดนะครับ บ้านคลองล้างนะครับตำบลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็ถ้าท่านแนะนำมาไม่ถูกก็จับโลที่วัดสุทธิธรรมคลองลังนะครับ อยู่ระหว่างปั๊มเชลกับวัดสุทธิธรรมนะครับ ก็ติดต่อเข้ามานะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผลงานแล้วก็ท่านที่จะสอบถามก็โทรติดต่อได้ครับเลยนะครับ นัดคิวกันก่อนได้เลยนะครับ ขอขอบคุณมากสวัสดีครับ